สำบายดีครับ มิตรแกนแฟนที่รับชม ขอบพระคุณความรัก ขอบพระคุณความเมตตา ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่มีให้กับมังกรน้อยเพชรสกล ช่องมังกรน้อยเพชรสกลเป็นช่องวิถีอีสานความเป็นอยู่แบบบ้านๆอยู่ตามหัวไฮ่ปลายนาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งไว้แล้วทุกท่านจะบ่ได้พลาดการรับชมคลิปที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ เจ้าไข่ไก่นะพักเที่ยง เจ้าภูผาก็กินนมครับ เอากินเข้าไปลูกเอ้ย ดูดนมจากเต้านะ เจ้าภูผา เทวดาคุ้มนะ อ้าว ดูดเข้าไปลูกเอ้ย เจ้าภูผาเอ้ย ดูดเข้าไปสิได้ใหญ่เร็วๆ ควายนี่ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพี่น้อง เขาจะให้กินในช่วง เที่ยงช่วงแลง นะครับ อืม เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะ พี่น้องที่รับชม ช่องมังกรน้อยเพชรสกล ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีกันสุผู้สุคนเด้อ ผู้ทำการค้า ทำกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง การไปการมาก็ให้ปลอดภัยทุกหลักกิโลเมตรการเดินทาง บ่ว่าสิอยู่หม่องใดก็แล้วแต่ ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกทุกท่าน มีความสุข อโรคยาปรมาลาภา โรคภัยอย่าได้เบียดได้เบียน สุขีสุขังสตังมีใส่ มีความสุขกันหลายๆหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สทาโสตถี ภวันตุโว สำบายดีครับ